ครับสวัสดีครับทุกคนครับเอ้าอัปเดตยามบ่ายเนาะล่าสุดตอนนี้นะฮะ ก็ท้องฟ้าก็ครึ้มนะครับ เหมือนฝนจะตกตอนนี้นะ น้ำเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ตอนนี้ นะสองช่างก็เตรียมรางน้ำฝนนะครับเอาไว้รองน้ำอาบเนาะ เพราะว่าอย่างน้อยฝนตกมานะก็จะได้มีน้ำใสๆอาบกันนะฮะ นี่นะ ครึ้มแล้วตอนนี้คาดว่าตกแน่นอนเย็นนี้นะ
แม่นบ่
แม่นมาสับนี่ดิ
พี่บ่
นี่ฮะ FC ไม่ต้องห่วงนะครับ นะตกมามีน้ำอาบแน่นอนครับ มีที่รองน้ำฝนแล้ว
ได้บ่พี่ พ่อบ่เอียงลงอีกบ่
นี่ฮะ เหมาะเจาะเลยนะครับ ในถังเราก็พร้อมแล้วนะฮะ ซื้อมาเมื่อวานวันก่อนนี่เอง นี่ฮะ ตกปุ๊บมาก็มีนี่เลย
นี่ละเอียงละมันนี่ล่ะ
ก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญาครับผมหาของที่เหลือใช้นะครับ เอามาทำ นะ
นี่คือ
เอาเหล็กนะฮะมัดใส่เลยนะ
อีก
กัน
นั่นดิ
เวลาเจอ น้ำแบบลงมาแรงๆก็จะได้ไม่ต้องขาดไม่ต้องรั่วเนาะ
มันเป็นนี่สนิมบ่ล่ะฮะ
บ่ฟังหนุ่มบ่เป็น
ติ
นั่นดิ
เอาละครับ
แล้ว นั่นนี่แล้วลอกนี้นี่
เฮ็ดสำรองไว้ซื่อๆบ่
ล็อกไว้
แม่นครับ
ลองไว้ลองไว้
บัดหาลุงมาเพิ่นสิว่าอ้าพากันเฮ็ดอีหยังเนาะว่าแล้ว
เออมันนี่ดิมันตกแรงเนาะพักก็มีน้ำใส่
อ๋อ อื
แม่นครับเอาน้ำใส่ไปก่อน
ม อันนี้คือว่าลองน้ำบ่จ้ะ
ครับ
รองน้ำ
ทำรางน้ำฝนรอน้ำนะครับ
อืม
รอน้ำจากฟากฟ้า
เอ้ากดเล่นต่อไม่ได้แน่
ไหล
แจ๋วนะ
ยังไงก็ไหล
จบไป ฟังนี่ดิพี่นี่เอาไม่
ไม่เขาสิหักแล้วพ่อ
บาดบ่หัก
ไม่ยัง
น้ำมันเสือ ผมมันก็ไหลจอลงมาถังหมดแล้วเนาะ
เออ
ก็ดีป่ะ
เดี๋ยว
แต่เด้ บัดมองนี่ผมมีไม้ค้ำเฮ็ดเหลบัดนี้
ก็นั่นมาสิก็ยังว่าใหม่มันสิหักบ่
บ่ฟังเนาะฟังนี่แม่ฟังน้ำไหลนี่ ตอนนั้นก็ให้น้ำขาดสาดเข้าห้องน้ำ แต่มองนี่เอา ไม้ เสาเถียงหน้าบ่
ถังก็เอามาพร้อมแล้วนะครับท้องฟ้าก็ครึ้มมา เมฆตั้งเข้ามาแต่ไกลครับคาดว่าตกแน่นอนเย็นนี้นะ
ไม่นะเข้าเลยตัวนี้
นี่น้ำเป็นสิ่งสำคัญครับทุกคน
ไม่นี่แรก ตัดมันอะไรอยู่นี่นอนนี่
มีน้ำมีชีวิตฮะ น้ำกินน้ำใช้นะต้องมีนะฮะ
ไปแล้ว
เนาะพี่เดี๋ยว หลุมจะมองอัดลงไปได้แล้ว หลุมตั้งรับเลย สาม ต้น
ตอนสองช่างกำลังปรึกษากันอยู่นะฮะ จะยังไงต่อนะ เดี๋ยวพาไปดู พาพี่ทุกคนท่านไปดูด้านนี้นะ นี่ฮะมุมนี้ก็ กัน
ไม่ได้คิดว่า
น้ำไหลเข้าตรงห้องน้ำด้วยนะฮะ ทำกันน้ำไว้นะ
ว่านนี่คนมือว่านนี่พุ่งเจ้าบ่ออก
ทำให้เรามีน้ำอาบเนาะ
มื้อนี้พุ่งก็อยู่
ไหน เสือตัวใหญ่ เฮ้ยนี่เอากระเป๋ามันเป็นน้ำกระเป๋าเป็นน้ำกระเป๋า
แม่นบ่เนาะแม่นบ่เนาะ
เออมันเป็นน้ำกระเป๋าเป็นน้ำกระเป๋า
บ่แม่นมื้อนี้บ่ได้คนปูนบ่
ไอ้ยังกันเนาะบัดนี้เนาะโอ้เฮ็ดทางลิ้นตรงน้ำโอ้ฝนมาฝนสิมาฝนพากันเฮ็ดทางลิ้นเนาะ
เอาคือจอบแบบนั้น
โอ้ทาง
จอบตัว
ลิ้นภาษาอีสานเรียกว่าทาง
ย่านซังเขิน ต้องถ่ายแบบแอบๆสักหน่อยนึง
แปลว่าอีหยัง
ภาษาไทย
นะประมาณนี้ครับผม
รางน้ำ
รองน้ำฝน
รางน้ำฝน
รองน้ำฝนไว้อาบไว้ล้างดากล้างไข่
อืม
นะครับผมเนาะ
ไข่นะครับไข่อาทิตย์
แมน
ไว้ล้างไข
คนเฮ็ดห้างลิ้น
่ ฝนมาตกน้ำก็แห้งตัวละพี่น้องให้หน้าเพิ่นโอ้นะ
นะครับผม
แห้งลงไปทีละหน่อยทีละหน่อยเนาะ
รางน้ำ
แต่ลุงกิมีก็เอาเขียดมักปล่อยหลายอยู่ครับเพิ่นว่าเอามาปล่อยที่นี่เนาะให้แพร่พันธุ์
นะครับเอาไปล้าง นะครับ ไข่ล้างนะ
นะครับ
ไม่ใช่เฉพาะไข่แต่มันล้างไปหมดเลยแหละ ล้างหวยล้างซ้ำขึ้นไปอีกแล้วพวกนั้นนะ โอ้
ก็อัปเดตล่าสุดครับบรรยากาศยามบ่าย
เอาอีกได้เป็นยัง
ตอนนี้ก็บ่ายกว่าๆเนาะ
เอาอีก
13 นาฬิกานะครับบ่าย 3:15 นาทีนะฮะ
เอาสามเอาสี่เอาห้าเอาหก
วันนี้นะครับ
เฮ็ดทางลิ้น
บอกหอดเวลาเพิ่นติดดูดิ
โอ้เพื่อความชัดเจนครับสาวมณี นะ <laughs> ต้องบอกเวลาด้วย
ละเอียดวันนั้นบ่ดีนี่
บอก
อัปเดตเวลา
อัปเดตเวลานำนะครับ
โอ้โห
นะอัปเดตช่วงบ่าย
สุดยอด อาจารย์สุดยอด ละเอียดแม้กระทั่งเวลาเนาะ
นี่คือเวลาล่าสุดนะของวันที่ 18วันที่19เนาะ
บ่ได้ดอก ย้อนซุมื้อนี่ก็ย้อนว่าเวลาล่ะ
ครับ
เป็นเหตุนะเนาะ
<laughs> นะ
แน่นอนครับผม
ตอนนี้13 นาฬิกาเนาะช่างช่วยกันทำงานนะครับทุกคน
เดี๋ยวก็สอนลงนี่แล้วนี่ เดี๋ยวเฮ็ดมันสองคน
คึมๆมาเนาะ
ว้า
นี่เดี๋ยว
โอ้
ตั้งอยู่
ก็แล้วก็เอา
แล้วก็
ตอกเออนะตอกนี้ก้อนแล้วก็ไปตอกข้ามพุ่นตัว
ฮะ
โอ้ยเนาะ
เฮ้ยผู้จัดการไง
นั่นลงเม็ดแล้วบัดนี้ไปเอาลูก
เอาลงเม็ดอีดีบ่
คอยไปเอาลูกคอยเก็บกัน
เอาฝนลงเม็ดแล้วพี่น้องเอ้ย
อย่าเอาไว้ขนาดให้มันเล่นนานนะ
ผลลงเม็ดแล้วเอาลูกคอยเก็บกัน
รถข่อยกับพ่อได้ปิดอยู่นะฮะฝนลงเม็ดแล้วนะ
ผลลงเม็ดแล้วเอาลูกคอยเก็บ
ตบแปะไหม
เดี๋ยวได้เห็นนั่งลิ้นนะ
ท่านบ่เฮากัน
ท่านไหนลูกพี่เจ้าอยู่นี่
นี่ละ
ตั้งนี่แล้วเนี่ยขุดหลุมดูแล้วเนาะ
โอ้น่าตาดีละ
ตอนนี้ฝนก็ป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กแล้วนะครับผมทันเวลาไหมน้อนะ
ฮะ
แข่งกับฝนนะครับ
เออเสียง
ทำห้างดิ้นนะฮะ
งูไปไง
ทำรางน้ำนะ จะได้มีน้ำใช้นะครับ นี่ฝั่งนี้ก็จะมีถังอีกใบหนึ่งมีกระมังด้วยนะครับ
เตรียมมาบอก นี่ ทางถวยนะ
โอ้โห
แก๊สของไฟ
ก็นี่เหรอดูทำนี่
แล้วก็ เอาไม้ตัวนึงมา ตอกแบบนี้บ่
เนี่ย ฮะ มาตอกที่ไม้ตัวนี้ครับ นี่ได้เหรอเนี่ย ซียูยูเรตี้ หรือไม่เจ้าก็ตั้งต้นเดี๋ยวนะจังรวมมางอจากนั้นมางอที่นี่ก็ได้ แล้วจะไปตีปูรัดเสาเสาก็ได้
โรยแล้วกองทัพเราต้องย้าย อุ้ยยังไม่เสร็จแล้วค่ะแต่ฝนโรยก็เลย
ลึกอยู่บ่ เอาให้แน่นเลยเนาะต้องไปเที่ยง
เครื่องก่อน ไปช่วยแบกเครื่องหน่อยเลย
เขาเห็นแล้วก็แล้วจ้ะ
เลยเดี๋ยว
ตกมาแรงก็ได้น้ำใส
เราไม่ทาที่ นี่ก็อยู่ได้เป็นปีได้เนี่ย
โอ้ยแม่น
เออเป็นปีเนาะมันไม่ได้แช่น้ำ เอาพี่ลงมึง เป๊ะผัว เป๊ะเลย นั่นน่ะ
สำหรับเรามาตรงนี้นะครับพี่น้อง
ชอบป่ะเอาดินขึ้นลงอีกกี่บ่
หมกเด้อ
ผมเลยบ่มาเอาดินลงหู้บ่จะบอกขับคุณจิกหน่อยบ่ เนี่ยนะ
รางน้ำรองน้ำฝน
เอาตรงไหนวะ
มาแล้วมาแล้วครับพี่น้อง
เอาที่กระทุงเลย เอาเลยนะ
อันยกขาขึ้นด้านในพี่น้องไหลไปตาม รางน้ำที่เราเฮ็ดไว้พี่น้องนะครับ
เป้าแตกแล้วแหละ
ครับผมโอ้ก็ดีครับจะได้ตีอากาศ นะครับ
โดดมีรถเลย
โอ้นี่ครับผมมันก็จะบ่ไหลลงน้ำผุดดีวะนะ
เออก็ไหลมาพี่ด้วยบ่นี่
เออ มันตามได้ห่ะ
เออก็สิให้มาไหลมาพี่
แทนที่เจ้าสิสอนทางเทิงได้ห่ะนะมาสอนทางข้างล่าง
อันไหน
หาเบาหาบาได้เจ้าก็ได้เฮ็ดไปทั่วทีบทั่วเดียน น้ำก็สิไหลลงไปทางผุดตัวหัวนะ
เอาเขาแบ่งเป็นสองทาง
อยากให้น้ำมันไหลมาพี่
เพิ่นแบ่งเป็นสองทางเพิ่นให้ไปทางนู้นทางหนึ่งบัดนี้ทางนี้ทางหนึ่ง
แต่มาแต่หูใด
โอ้ย
สดีอะ
ตายแล้ว
จังได๋ บ้านเจ้าเห็นทางลิงไหเป็นสองทางสามทาง
เอามันเป็นสไตล์มันเป็นสไตล์
อยากบ่ขนาดขนาดไหลบ่บงเดียวนี่ สิไปตักอยู่บุญมาล่างอยู่พี่
แมน
อยากเอาเข้าห้องน้ำก็ตักอยู่พี่ไปเข้าห้องน้ำโอ้ยบัดนี้คันให้ยังสินี่ล่างถวยเอาอยู่สิเอาห้องนี้
สิเขาน้ำเอาทางนั้น
เอาทางนั้น
จบแมน
อัจฉริยะ
เพิ่นว่างงานพอแห้งหรือเจ้า ไปใส่มานี่
เพิ่นเว้าว่าบ่เป็นแหม
บ่แม่เจ้าบาทนี่
บอกบ่เป็นเลยบอกไอ้ชิด
เพิ่นว่าง
เป็นครับผม รถตั้งสิว่าครับพี่น้องนะครับผม เรียนทั้งนี้สองทางนะครับผมอันนี้นะครับ
เอาท่านกันบอก
นะครับไม่มีใครทำได้นะครับผมนอกจากยูทูบเบอร์สายลุงพลเลย
เอา
แค่ทางลิ้นไหลสองทาง
เอาลวด
โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเลยหัวตะไคร้พอเคยเห็น
ปูรัด
หัวตะไคร้พบไคร้พอนะครับผม
สอดคอหันเลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวขอจะพาไปรับงานอันเฮ็ดทางลิ้นเด้อ
รางน้ำรองน้ำฝน
เออ
ติดต่อ ได้ที่
คอยวาบอ เอาลวดโค้งใส่เลยแล้วเหล็กเส้นน่ะ
ถูก ลวดมัดลวด
ถูกเรียกเพิ่น
ก็ไม่ได้ตอกตะปู
เขาไม่ได้ใส่ลวดเขาใส่เหล็กเส้น
เอาลวดมัดเอา มันก็อยู่แล้ว
เอาให้ชั่วเด้ ไปไหนพยาพ่อ
มันไม่ได้เฮ็ดถาวรนี่เจ้าเอา
เอาเหล็กเส้นหรือเสียเอาลวด
เจ้า
บอกว่าเอาลวด
นี่ลวดนี่ลวดลวดนี่มัดแล้ว ปุ่มใส่ลวดนี่มันก็อยู่แล้วสาร่องน้ำมันซื้อบ่ได้เฮ็ดถาวรเนี่ยให้มันท่านฝนเนี่ย สิไม่เฮ็ดตีตะปูที่เดียวนั่นก็จะได้มางัดออกอีก
เอาเหล็กนะ
ลวดมัด
ลวด
เอาเล็กมาเล็กมา
นั่นเพิ่นบอกว่าเอาเหล็กมานี่
ให้เจรจากันได้เสียก่อน เราก็ช่วยเป็นกำลัง
แต่ทางลิ้นสองด้านนี่ก็กันแบบปวดหัวทำแล้ว กว่ากันเฮ็ดแล้ว
ว่าสไตล์เด้มันเฮ็ดน้ำออกเป็นสองทางได้
ที่สองนะ
สุดยอดครับผม
บ่มีไผเหมือนและบ่เหมือนไผ
บุมีผู้ใดอยากเหมือนพร้อมผู้ใด
นี่เบิ่งไอ้ที่ว่าโอ้เอาได้แบบนี้
เอ้ยเฮ้ยเอาเขาจะสนใจ มันเป็นอะไรแบบแปลกใหม่ครับผม
อยากล้างจานกัดไหลมามองนี่
เออ
อยากเข้าห้องน้ำไหลไปพุ่น
อยาก ขี่ไปทั้งบุญ
ไปข้างพุ่น
โอ้
แล้ว
เอ้า
อ้าวนี่ก็เป็นบรรยากาศนะยามบ่ายครับพี่น้อง สั่งเพิ่นกะเนี่ยหาขอสรุปร่วมกันเนาะในการทำ รางน้ำฝนนะ รางน้ำฝนเนาะไว้อาบนะเอาไว้ใช้นะครับ เอาไว้ล้างจาน เผื่อมีฝนตกลงมาเนาะ ขอบคุณกำลังใจขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ ฝาก FC บังคลิปให้ในเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ฝากดูคลิปฝากดูโฆษณาให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจกับช่องครับมานาสตอรี่นะครับ จะได้มีแรงใจต่อไปในการทำงานในการทำคอนเทนต์นะครับ ฝากทีพีสกรีนสั่งซื้อนะครับแอดมาได้นะครับ สวัสดีครับผม